สวยไหม ตอนนี้พี่แอมนะคะ อยู่ที่โรงเรียน Indus International School ที่เมืองปูเน่นะคะ หลังจากที่เดินทางนะจากประเทศไทยนะคะ ก็พักผ่อนประมาณหนึ่งนะคะ แล้ววันนี้ก็เลยได้ เดินทางนะเข้ามาโรงเรียนนะ เอาของนะคะ ที่คุณพ่อคุณแม่ฝากมาให้นะคะ มาให้เด็กๆทุกคน ตอนนี้นะเป็นเวลาประมาณ 4:11 แล้วนะคะ ก็คือหลังเลิกเรียนแล้ว รถบัสโรงเรียนเนี่ยเดินทางไปส่งนักเรียนหมดแล้วนะคะ ก็จะเป็นอากาศยามเย็นชิลๆนะ ตรงนี้เป็นตึก Admission Block นะคะ ด้านหน้าจะเป็นโดมใหญ่ๆ อย่างเงี้ยเป็นสัญลักษณ์เลย อันนี้สวยมากนะคะ แล้วเดี๋ยวในส่วนของตึกเรียนต่างๆเนี่ยจะอยู่หลังจากถัดจากตึกนี้ไปนะคะ แล้วก็จะมี boarding นะคะ ที่มีทั้งหอพักทั้งชายหญิง โรงอาหารต่างๆ นานาจะอยู่ ถัดไปอีกนะ ส่วนทางด้านซ้ายมือของพี่แอมนะ ตรงเนี้ยจะเป็นสนามฟุตบอลนะคะ ตกเย็นๆเนี่ยนักเรียนก็จะได้มาเดินเล่นกันเนาะ มาดูแบบเขาก็จะมีเล่นกีฬานะ เขาเรียกว่า evening sport จะเป็นกิจกรรมของทุกๆวันนะคะ ที่นักเรียนเลือกว่าอยากจะเล่นกีฬาอะไรก็ได้นะ แล้วก็ในส่วนในบรรยากาศอื่นๆนะเดี๋ยวไว้พี่แอมพาไปดูเพิ่มเติมนะคะ เพราะว่าแคมปัสใหญ่มาก เดินไปทันทีเนี่ยไม่ไหวแน่เลย วันนี้ขอกิมมิกเล็กๆน้อยๆก่อนนะ แล้วเดี๋ยวจะขอตัวไปเจอเด็กๆละน้องๆมาหาพี่แอมแล้วค่ะไป น่ารักมากเลยอ่ะ ขอบคุณมาก นี่นี่นี่พรุ่งนี้ นี่ งาน graduation เกรด12 นะคะ ต้องมีพาสเข้าด้วยนะ ถ้าไม่มีพาสไม่ให้เข้านะคะ ก็ อันนี้พี่แอมก็จะมานะคะสำหรับน้องไพลินนะคะ กับน้องนนท์นะคะ เป็นปีนี้นะคะ จบแบบ2022 นะคะ ไป ไหนรายงานตัวคนไหนเอ่ย คนไหนจบพรุ่งนี้ เอ้ยอยู่เกรดอะไรคะเนี่ย เป็นไงบ้างตื่นเต้นไหม เนาะตื่นเต้น ถือว่าเป็น class year อะไรเนี่ย class of 2022 เนาะ อันนี้ คนนี้ใคร คนนี้ใคร อยู่ชั้นไหนละ
อยู่เกรด11ค่ะ
อยู่เกรด11ปีหน้า
อีกปีเดียว
อีกปีหนึ่งนะ คนนู้นน่ะ สาวหมวยของเรา
ค่ะ
คนนี้อยู่เกรด
เกรด10ค่ะ
เกรด10จริง ๆ ก็มีจบไปนะ เกรด10ก็จะเป็นจบแบบน้องเล็กๆก่อนเนาะ จบเป็นMYP นะคะ Middle Year Program ส่วนเกรด12 จะเป็น Diploma Program นะคะ นู่นเกรด12 เรามีคนนี้ นี่หนุ่มหล่อค่ะ
นนท์บอกเดี๋ยวเดินชมโรงเรียนกัน
อันนี้นะคะ
อยากพาแม่เดินชม
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมีน้องนนท์กับน้องไพลินนะ แต่งตัวหล่อๆ สวยๆเลย ส่วนคนนี้ เกรดอะไรครับ เกรด7แต่ตัวโตมาก ตอนแรกมาเกรดป.5 เองเกรด5ตัวแค่นี้ ตอนนี้สูงกว่าพี่แยมแล้วนะคะ นี่จะเป็นคุณพ่อคุณแม่นะคะ น้องนนท์นะคะ ก็มาแสดงความยินดีกับลูกชายสุดที่รักเนี่ย ดูสิคิดถึงคิดถึง จับมือบอกรักอยู่เลยนะคะ ยังไงเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะพรุ่งนี้เลยนะคะ แต่เดี๋ยวระหว่างทางเนี่ยเดี๋ยวถ้าเก็บภาพได้เดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศรวมๆให้นะคะว่า พื้นที่แต่ละส่วนเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวก็จะพยายามเอามาให้ดูเยอะๆเลยนะไป นี่เลยนะคะทุกคน
เป็นบันไดสำหรับ MYP ขึ้น
MYP ตรงนี้เป็นตึกของ MYP ปะ
ตึกนี้ของ DP นะคะแล้วก็ฝั่งนู้นเป็นของ
อันนี้ DP
MYP
อ๋อ
ตรงนู้นเป็น PYP
MIT บล็อกหนึ่ง
TYP MYP แล้วก็ DP โอเค
ไป
ตรงนี้เรียกว่า Sport Complex นะ จะมีกีฬาอะไรบ้างนะทุกคน ตรงนี้จะมีสระว่ายน้ำข้างในนะคะ แล้วก็มียิมด้วยโหดูลมดีนะคะ หัวเฟิ้งเลยเห็นไหม
นี่
ปะ
พูดตรงไม่นาน
ตรงนี้มีอะไรบ้างอะ
ไม่ได้ไปไม่ได้อะ มี
เทนนิส
สระว่ายน้ำมี
ตรงนั้นเทนนิสตรงนั้น
สระว่ายน้ำมีเทน
มีแล้วก็มีตรงสปอร์ตมั้ง
horse riding
ที่เขาตี นี่กำลังฉันกำลังพิสูจน์นะจำได้เปล่า ปะ
มีเทควันโดด้วยค่ะใช่
เฮ้ยเทควันโดอยู่ที่นี่เหรอ
ตรงบนนู่น
ใครเรียนเทควันโด
ห้องนั้น นี่แหละ
ใน สายสีอะไรแล้ว สีขาว
สีขาวยังไม่ได้เลยค่ะ
ตอนนี้นะเรายืนอยู่ตรงไหนละ
อยู่กำลัง
หน้าหอ
หน้าหอค่ะ
ค่ะ ตรงนี้นะจะมีแบ่งหอโซนชายกับโซนหญิงชัดเจนเลยนะคะ
เนาะ
ตรงนี้เป็นสำหรับเด็กผู้ชายชั้นไหนบ้าง
DP 1 DP 2 ค่ะเกรด 11 12
อันนั้น DP หนึ่งนี่ไม่
ก็จะเป็นเด็กชายโตนะคะ เด็กชายโตจะอยู่เกรด11 12จะอยู่ตึกขวามือนะคะ แล้วก็ตรงกลางนี้จะเป็นของ
ม .3จนม.4
เด็ก โอเค ตั้งแต่ป.3 นะ เกรด3นะคะ ถึงเกรด 10 นะ
เกรด 10
เสร็จแล้วหลังจากนี้ถัดไปนู่นเนาะถึงจะเป็นหอหญิงนะคะ แล้วก็ด้านหน้าหอพักก็คือ dining hall ก็คือโรงอาหารค่ะ
ตอนแรกอาหารก็
ตรงนี้จะเป็น dining hall นะคะ แล้วก็ตรงที่มี ambulance จอดอยู่ตรงนั้นจะเป็น tuck shop ก็คือจะมีขนมขายนะ อันนี้นักเรียนสามารถที่จะมาซื้อขนมนะคะ แล้วก็เวลามีค่าขนมอะไรก็จะหักเข้าไปใน pocket money ของเด็กๆนะ เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นโรงอาหารขึ้นไปตามชั้นนี้ ขึ้นบันไดนี้นะคะ ขึ้นไปทางข้างบนนะ ส่วน ด้านตรงด้านหน้าของ dining hall ทั้งหมดก็คือจะเป็นหอพักนะคะ จะแบ่งโซนชัดเจนนะ แยกตึกเลย นู่นหอหญิงจะอยู่นู่น แต่วันนี้นะเราอยู่กับหนุ่มๆ ไม่ใช่หนุ่มสิ หนุ่มๆมาไม่ใช่ เป็นหนุ่มกับสาวนะคะ เกรด12ของเรานะ พรุ่งนี้งานจะเป็นยังไงบ้าง เริ่มจากกี่โมงคะ
งานเริ่ม5 โมงค่ะ
5 โมง แต่พวกหนูต้องซ้อมกันตั้งแต่กี่โมงอะ
เออต้องไป standby พวกเด็กต้องไป standby ตั้งแต่3 โมงค่ะ
3 โมงนะคะ ก็พรุ่งนี้จะเป็นงาน graduation นะของเด็กเกรด12 เลย ก็จะเริ่มตั้งแต่ประมาณ5 โมงเย็นถึง3 ทุ่มครึ่งนะคะ ก็จะต้องมี part นะที่พี่แอมมาให้ดูก่อนหน้านี้ แล้วไหนน้องเกรด11ต้องทำอะไรให้พี่บ้างมาเร็ว
เนาะ
น้องเกรด11น้องเกรด11ต้องทำอะไรให้พี่เกรด12บ้างคะ
ก็เมื่อวานจัดสถานที่ให้กับพี่เกรด11ค่ะแล้วก็
เอ้ยพี่เกด12
ไม่ใช่พี่เกรด 12
แค่เกรด 12อาจจะเป็นพี่เกรด11 แล้วนะ
ค่ะ แล้วก็พรุ่งนี้ก็เหมือนไปช่วยเขาเรียกไงเหมือน
ช่วยงาน
ช่วยจัดงาน
ช่วยแบบจัดงาน
พรุ่งนี้จะเห็นนันปานใส่ชุดเต็มฟอร์ม แบบใส่สูทใช่ไหมไทเทยครบเลยนะ พรุ่งนี้จะใส่ชุดสวยเลยนะ แล้วก็สำหรับเจ้าภาพนะคะ ก็จะต้องแต่งตัวใส่สาลีเนาะ
สลีสีด
เดี๋ยวใส่สาลีสีดำแล้วก็ใส่ชุดสีดำนะหล่อแน่นอนนะคะ แล้วน้องเกรด10อ่ะที่เพิ่งทำมีงาน farewell เร็ว แล้วมีงาน farewell ไปเป็นไงมั่ง คือเขาจะมีของเกรด10ก็จะมีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
จะเป็นแตกต่างกับเกรด12ยังไงคะ
ก็เป็น
เกรด10ไม่มี graduation
เกรด10ไม่มี graduation แต่มีเป็น farewell เฉยๆ ก็เป็นรับใบ certificate ของ MYP ค่ะ
ค่ะ ก็จะมีเป็นรับ certificate นะคะของ MYP ว่าจบครบเขาเรียกว่าจบเนาะเรียนจบ MYP 5 นะ ก็คือจะเป็น Middle Year Program นะคะ เป็นช่วงระดับกลางของการเรียนหลักสูตร IB นะ ส่วน BP นั่นก็คือเป็นช่วงปลายนะ นู่นคนนู้น คนนี้นะ ถ้าเกิดเห็นตามช่องของ Info มานะ มาตั้งแต่แค่ป.5 ตอนนี้เกรด7นะม.1 นะคะ
ตัวสูงมาก
ตอนนี้สูงมากสูงตามพี่ๆแล้ว และเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันนะว่าเราจะพาไปดูบรรยากาศนะว่าที่นี่เวลาจัดงานจบเป็นยังไงบ้างนะคะ ส่งท้ายนะ เดี๋ยวส่งหันไปนู่นคุณพ่อคุณแม่จากประเทศไทยนะบ๊ายบาย
บายมาด้วยค่ะ
ค่ะ See you tomorrow.